เอ่อ แพนก็เรียกว่า ต้องบอกว่ายังไงดี บอกว่าเรา เราเชื่อมั่นเสมอว่าพี่อ๋อมเป็นคนดีค่ะ แล้วก็พี่อ๋อมทำสิ่งที่ดีเสมอ และพี่อ๋อมก็ให้ความสุขกับ กับคุณผู้ชมเนาะ กับคนดูใน ใน ในฐานะศิลปินนักแสดงที่ทำได้ แพนเชื่อว่าเมื่อมาถึงวันเนี้ย พี่อ๋อมก็จะได้ไปอยู่ใน ในที่ที่ดีเนาะ ในที่ที่มีความสุขค่ะ ไปเป็นเทวดาแล้ว
อืมก่อนหน้านี้ได้ได้ทราบได้ทราบอาการป่วยของอ๋อมมาบ้างไหมคะว่า
ค่ะ ได้ ได้ทราบค่ะได้ทราบค่ะ
รักษาตัวอยู่
ก็ได้ทราบมาเป็นระยะแหละ แต่ก็ไม่ได้ ไม่ได้ เอ่อ ไม่ได้ทราบอย่าง เขาเรียกว่าไงดี อย่างต่อเนื่องเนาะ
ละเอียดอืม
อย่างละเอียดค่ะ ก็ ก็ทราบมาเป็น เป็นระยะ ๆ ค่ะ
อืม
ในช่วงที่พี่อ๋อม
อืม
ได้
ป่วยพี่แพนมีโอกาสเจอบ้าง
ไม่ได้เจอเลยค่ะ ไม่ได้เจอเลย ก็ทราบว่าอยู่ในช่วงของการรักษาตัว เราก็ได้แต่ส่ง ส่งกำลังใจกันเนาะว่าขอให้ ให้ ให้ทุกอย่างราบรื่นค่ะ
อืม
ก็คือ
อืม
ได้เจออ๋อม
direct ไปคุยกับพี่อ๋อมส่วนตัวใช่
ไม่ได้ direct เลยค่ะ ก็จะมีพี่ ๆ ที่รู้จักกันเนี่ยค่ะ ก็จะมาอัปเดตให้ฟังว่าตอนนี้เป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้ อะไรอย่างเงี้ย เราก็ เออ ก็ ก็ ก็ส่งกำลังใจกันค่ะ อืม
ได้เจออ๋อมครั้งสุดท้ายนี่เมื่อไหร่คะแพน
น่าจะตอนงานแต่งงานแพนค่ะ
ในงานแต่งงาน
เมื่อสองปีที่แล้วค่ะ พี่อ๋อมแวะมา แวะมาแสดงความยินดีกันตอนงานเช้า ก็ได้ถ่ายรูปกันอย่างไว ๆ แบบแวบหนึ่งจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ แล้วก็หลังจากนั้นก็ ก็ไม่ได้เจอกันอีกค่ะอืม
ความทรงจำที่มีต่ออ๋อมอะค่ะอ๋อมมันยังไงบ้างน่ารักยังไงบ้าง
น่ารักค่ะ พี่อ๋อมเป็น เป็นพี่ที่น่ารักมาก แล้วก็ เอ่อ ในฐานะที่เรา เรามีโอกาสได้ร่วมงานกัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นคนแบบ คือตั้งใจทำงานอะ ขยันขันแข็ง แล้วก็ แล้วก็ เขาเรียกว่าไง สู้ในการทำงานของตัวเองมา มาเสมออะค่ะ เอ่อ เราก็มีโอกาสได้ ได้ร่วมงานกันอย่าง สอง เรื่องที่ได้เจอกัน แล้วตอนนั้นอยู่ อยู่ช่อง เจ็ด ด้วยกัน มันก็จะมีโอกาสได้เจอกันตามกิจกรรมต่าง ๆ ของช่องอะเนาะ ก็ ก็ได้มีโอกาส เอ่อ เจอกันอยู่เรื่อย ๆ ค่ะ
อย่างแพน
ก็แกเป็นคนเก่ง เป็นคนเก่ง เป็นคน เป็นคนที่เขาเรียกว่าตั้งใจทำงานรับผิดชอบในหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่จริง ๆ ค่ะ อืม
อย่างแพนก็คือมีโอกาสร่วมงานกันสองเรื่อง
ใช่ค่ะอืม
เรื่องทวีภพ
ทวิภพกับรักเล่ค่ะ
กับ
อืม
ความน่ารักของพี่อ๋อมเป็นยังไงบ้างคะในตอนที่เคยร่วมงาน
ก็อย่างที่บอกว่าเป็น เป็นพี่ชายที่น่ารักมากค่ะ แล้วก็ตั้งใจทำงานกัน เราในฐานะนักแสดงเราทำงานร่วมกัน อะไรอย่างเงี้ย บางทีมันอยู่ในกองเนาะ มันก็มีหลายอย่างของการทำงานของปัจจัยหลากหลายมากมาย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เขาก็เป็นคนที่ เขาเรียกไง เป็นคนที่ส่งพลังให้กับคนอื่น ๆ น่ะ แล้วก็ แล้วก็ตั้งใจทำงาน ทำให้ทุกอย่างราบรื่นไปด้วยดี อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม
จริงๆเรามีอะไรอยากจะบอกนะคะความในใจเราที่อยากจะบอกกับอ๋อมอะไรอย่างเงี้ยแพน
ก็ต้องบอกว่าดีใจที่มีโอกาสได้รู้จักพี่อ๋อมค่ะ ได้มาร่วมงานกัน อาจจะเป็นในช่วงเวลาหนึ่งเนาะ ก่อนที่ทุกคนจะแยกย้ายไป เอ่อ ในแต่ละเส้นทางของตัวเองกัน แต่ก็ แต่ก็เชื่อมั่นว่าสิ่งที่พี่อ๋อมทำก็ เขาเรียกว่าไงดี ก็ มันคือสิ่งที่ดีเสมอ และความสุขที่พี่อ๋อมได้ให้กับทุก ๆ คนน่ะค่ะ ก็ขอให้มัน เอ่อ กลับคืนไป ไม่ว่าพี่อ๋อมจะไปอยู่ตรงไหนก็ตามแล้วแต่หลังจากนี้ แต่เชื่อว่ามันเป็นที่ที่ดีแน่นอนค่ะ อืม